วันที่16เนี่ยนะครับถ้าเราดูจากดวงดาวก็คือดาวอาทิตย์นะฮะแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยนะครับมารวมกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับอันที่จริงแล้วมันก็คือดาวที่ เป็นเขาเรียกว่าส่งผลในด้านที่ดีนะครับแต่เมื่อมันมารวมกันเนี่ยนะครับ1บวก6มันเท่ากับ7มันก็เลยกลายเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ร่วมนะครับดังนั้นคือเลข7เนี่ย มันเป็นดาวแห่งความทุกโศก เป็นดวงดาวแห่งอุปสรรคเป็นดวงดาวแห่งความอับโชคนะครับดังนั้นใครที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของเลข16เนี่ยนะครับก็มักที่จะเจอเรื่องร้ายก่อนนะครับเจอเรื่องร้ายก่อนที่จะเจอเรื่องความสำเร็จในภายหลังเขาเรียกว่าต้องลำบากก่อนนะชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยง่ายหรอกชีวิตมันต้องเจออะไรหลายๆอย่างมันต้องผ่านผลมันต้องโอ้โหลองผิดลองถูกมันต้องแบบสุดๆก่อนมันถึงจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะไอ้ความสำเร็จเนี่ยนะครับดังนั้นคือ มันก็เลยกลายเป็นทำให้คนที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวสองดวงเนี่ย นะครับต้องเจอกับเรื่องราวของอุปสรรค ก่อนที่จะพบกับความสำเร็จนะครับโดยปริยายฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้ามุ่งมั่นแล้วก็ทำอะไรเนี่ยนะครับ ชีวิตมักที่จะพบกับเรื่องราวของความสำเร็จนะครับแบบไม่คาดฝันคือทุกอย่างเนี่ยในชีวิตของคนที่เกิดวันที่16เนี่ยนะครับมักที่จะเจออะไรที่แบบมันคาดไม่ถึง เป็นระยะระยะ นะฮะก็เรียกว่ามันไม่ต้องแบบบางอย่างที่คิดไว้วางแผนไว้มันอาจจะไม่ใช่แต่บทมันจะได้เนี่ยนะครับมันก็ไม่น่าเชื่ออะไรประมาณนี้นะครับชีวิตเขามักที่จะเจอกับเรื่องราวแบบนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับมันจึงกลายเป็นนิสัยของคนที่เกิดวันที่16ก็คือภายใต้อิทธิพลของดาวสองดวงนี้คือเป็นคนที่ชอบนะครับชอบแสวงหาประสบการณ์นะฮะให้กับตัวเองเป็นคนที่เห็นคุณค่านะครับของชีวิต แต่คิดว่านะครับชีวิตที่เกิดมาเนี่ย มันต้องคุ้มอ่ะเขาบอกว่าคนเราเกิดมาทั้งทีแหมไม่เคยทำไม่เคยลองเลยนะครับมันเหมือนกับเสียชาติเกิด สำหรับคนที่เกิดวันที่16เขาจะคิดแบบนี้นะครับบอกว่าเกิดมาแล้วเนี่ยมันต้องตื่นเต้นสิชีวิตเนี่ยนะครับมันจะต้องแบบลองผิดลองถูกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันถึงจะมีรสชาติรสชาติใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองบ้างไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วก็จำเจอยู่กับสิ่งเก่าๆเนี่ยคนวันที่16จะคิด ในมุมลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นทั้งยาเสพติดการพนันนะฮะหรือจะเป็นเกมกีฬา อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับคนเหล่านี้มักที่จะก็เรียกว่าลองโดยไม่ได้คิดนะครับโดยที่ไม่ได้ลังเลใจเลยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อได้ทำแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะ คนที่เกิดวันที่16เนี่ยนะครับเมื่อตัดสินใจไปพิสูจน์แล้วเนี่ยมันจะลุ่มมันจะหลงอะไรง่ายๆไม่ต้องห่วงนะครับเพราะถือว่า มันเป็นส่วนหนึ่งครับของความผาดโผนมันเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตนะที่ถูกกำหนดว่าคุณ อยากรู้อยากเห็นนะมันไม่หมายความว่าไปทำแล้วมันต้องติดแล้วมันก็ต้องไปกับสิ่งนั้นเลยเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า คืออยากรู้อ่ะชอบศึกษาชอบเรียนรู้ชอบลองประสบการณ์อะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับชีวิตมันอยากทำลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนที่เกิดวันที่16เนี่ยเป็นคนที่มีศีลธรรมแล้วก็เข้าใจเพื่อนร่วมมนุษย์เนี่ยนะครับร่วมโลกกันเนี่ยนะครับว่า ชอบหรือว่าเป็นอะไรยังไงแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ เวลาที่คนอื่นมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มักที่จะหยิบยื่นนะครับหยิบยื่นยื่นมือเข้าไปช่วยด้วยความจริงใจแล้วก็ ไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งที่ตัวเองช่วยเนี่ยนะครับมันจะได้อะไรกลับคืนมานะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีศีลธรรมในใจรู้จักอะไรผิดอะไรถูกแต่สิ่งที่ทำบางครั้งเนี่ยนะครับคนที่อยู่รอบข้างอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นคนอย่างนี้ทำไมเป็นคนเกเรเป็นคนที่แบบโอ้โหคบไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆคือเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมีศีลธรรมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบคาดการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างล่วงหน้าแล้วก็มีพรสวรรค์ในการคาดการณ์ได้อย่างดีด้วยนะครับ เนื่องจากว่าคนวันที่16เนี่ยนะครับมันได้รับอิทธิพลของดาวอาทิตย์ จึงทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับเป็นคนที่มีกฎเกณฑ์นะครับและกฎเกณฑ์ที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นกฎเกณฑ์ที่ตัวเองตั้งขึ้นมา ตั้งขึ้นมาคิดขึ้นมากำหนดขึ้นมาเองนะครับโดยไม่สนใจนะครับว่าใครจะคิดอย่างไรอะไรผิดอะไรถูกนะครับอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเนี่ยนะครับถามใจตัวเองอย่างเดียวนะครับโดยที่ไม่ได้บอกว่าเอ๊ะต้องเป็นอย่างนั้นนะต้องเป็นอย่างนี้ว่าคนนู้นบอกว่าต้องอย่างนี้คนนี้บอกว่าต้องอย่างนั้นไม่นะครับมันอยู่ที่ฉันอย่างเดียวเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เกิดวันที่16อยู่ภายใต้อิทธิพลของ ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยนะครับ จึงทำให้เป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็รักในความเป็นอิสระนะครับเหตุผลที่อิสระก็คือมันได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยครับเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวที่ชอบอิสระ ไม่ชอบอะไรที่มันผูกมัดมากแล้วก็ชอบอะไรที่มันแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นมันจึงกลายเป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับที่ถูกผสมผสานเข้ามาถ้าพูดในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าแจกจ่ายนะฮะจนเหลือเฟือก็ว่าได้นะฮะดังนั้นถ้าคิดจะรัก นะฮะคนที่เกิดวันที่16เนี่ยนะครับมันต้องเป็นรักที่แบบว่า รักอิสระเสรีนะครับพึ่งพาตัวเองได้นะครับแต่พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อปล่อยให้ความรักมันเขาเรียกว่ามันเสรีมากเกินไปเนี่ยนะครับ พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นความหึงหวงนะครับแบบไม่คาดฝันนะเขาเรียกว่าแบบเอาดื้อๆนะครับสำหรับคนที่เกิดวันที่16มันเหมือนกับว่า มันคาดการอะไรไม่ค่อยได้ว่าต้องเป็นอย่างนี้เป๊ะต้องเป็นอย่างนั้นเป๊ะเนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบชีวิตของตัวเองนะครับได้ตลอดเวลาแบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันเพราะว่าโดยหลักๆตัวเองก็เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ชอบลองชอบทำนู่นทำนี่อะไรที่มันแปลกใหม่นี่ชอบนักนะฮะทั้งที่รู้ว่า มันถูกหรือมันผิดมันดีหรือไม่ดีต่อให้คนอื่นว่ายังไงก็ช่างหัวมันอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของคนที่เกี่ยวเนื่องกับอิทธิพลของดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์นะครับพอมารวมกันปั๊บมันก็คือวันที่16แล้วก็มารวมกันอีกมันก็คืออิทธิพลของดาวเสาร์นะฮะดังนั้นสรุปง่ายๆว่าคนที่เกิดวันที่16เนี่ย ทุกอย่างของชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้มันต้องผ่านความลำบากก่อน ไม่ลำบากเหงื่อไม่ออกนะครับชีวิตมันไม่ผาดโผนมันไม่ผิดมันไม่ลองผิดลองถูกมาก่อนเนี่ยนะครับยากที่จะบอกว่าจะประสบความสำเร็จได้นอกจากว่าต้องเหนื่อยแล้วก็ต้อง เจอกับอุปสรรคนานาประการนะครับเพราะว่ามันมีอิทธิพลของดาวเสาร์เป็นตัวการนะครับเป็นตัวที่แฝงอยู่นะครับเป็นตัวที่แฝงเขาเรียกว่าความสำเร็จอยู่เป็นตัวที่คอยกีดกันสร้างปัญหาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นใช่หรือไม่ก็อีกเรื่องนึง การตลาดครับเป็นปัจจัยที่มันจะยกระดับตัวพี่เองไปสู่นักธุรกิจหรือ connection ใหม่ๆ ฉะนั้นเนี่ยหมอการตลาดต้องวางแผนกลยุทธ์สืบทราบหาสาเหตุที่แท้จริงของยอดเป็นอย่างไร3ไตรมาสย้อนหลังเกิดจากอะไรสินค้าประเภทไหนที่ทำตลาดไม่ได้และอะไรคือปัญหาของต้นทุนที่แบกรับอยู่จึงทำให้ไม่สามารถที่จะมีกำไรในการหมุนเวียนในการทำธุรกิจในขณะนี้ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ ถามกลับทำไม่แน่ในความหมายในหน้าไพ่ หาจุดยืนให้เจอ แล้วค่อยฟันธง
ประภาดานะคะ เริ่มแรกก็คือซื้อหนังสือมาศึกษาดู แต่เราก็ยังเข้าใจยังไม่มากเท่าไหร่ก็มาเรียนดีกว่าค่ะ ก็ได้ความรู้มากขึ้น ความละเอียดของการดูไพ่เทคนิคที่อาจารย์แนะนำต่างๆ มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ ได้ความรู้ไปเยอะ รายละเอียด มันเยอะมากกว่าที่เราคิดค่ะ จากที่ตัวเองได้ศึกษามากับหนังสือ กับการเรียนกับอาจารย์เนี่ยมันแตกต่างกันค่ะ มันได้ความละเอียดความอะไรมากมายกว่าที่เราคิด สุดท้ายนี้ก็ชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ หรือพี่ๆที่สนใจนะคะ อาจารย์เขาเยี่ยมจริงๆค่ะ